นเล่าเกียรพอมใส่เงินยวนหลังซอปอปเล้าและซอปปจีนได้บรลุขอตกลงว่าด้วยการซําราซางเป็นเงินยวนอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นการนนอำนวยความสะดวกในการซําระเงินระหว่างประเทศและส,งส่งเสริมเวียวกงานด้านการค้าการลงทุนของทงออั้งซอปปเลาาและซอปปจีนทั้งสองประเทศจึงได้โฮมกันลงนามบดบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยการแตงต่างธนาคารำรัมสสัสซัสางเป็นเงินยวนควมกับธนาคารประสะสัสชุชนจีนซึ่งในเมียโบดนมานีทานบุญเหลือสินไส้วรลวงผู้ว่าการธนาคารแห่งสซอป,ป,อปอเลาและทานอีก,กังผู้ว่าการธนาคารประสะสัสชาชนจีนได้สำเร็จการลงน้ำในบทบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยการแต่งต่างธนาคารสรัมลาซัสสังเงินย้นระวังธนาคารแห่งซอปปอเล่าและธนาคารประชาชนจีนในหูแบบจดไม้เวียนในการล่งนาาบนบันทึกความพอใจในครั้งนี้จะเป็นจุดหมายสำคัญให้เกก่ยวกัวมือในเวียกงานบริการด่านการเงินระวังซอปปอเล่าและซอป,ปอจีนโดยสปอเแมนการขุมข้องระบบสัมละขมเดนซอปปอเล่าซสอปจีน เหตุให้การซ้ำละขามเดนระวาง2ประเทศได้รับการติดตามเก็บกรรมและสร้างร่วมข้อมูลไดยยางร่วมศูนย์พร้อมทั้งเป็นการสวยสุขอยู่ส่งเสริมให้บรรดาว,วิสาหกิจและสถาบันการเงินของทั้งสองประเทศนําใส่สกุลเงินยวนเขาในการนําเนินธุรกิจขามเดนในซอปปอเล่และซอฟจีนและพร้อมเดียวกันนั้น ยังสุกอยู่อำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและการลงทุนของทั้งสองฝ่ายในโตนานั่นเองมหันี่วิดีโอของเฮ้าก็สินสุดลงแล้วสำหรับไพรทีแมกวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะบอพาดข่าวสารที่น่าสนใจในวิดีโอต่อไปขอขอบใจที่รับสม